สวัสด
สวัสดี
ี
ครับ
ครับวันนี้น้องยายใหม่จะมา
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
เรื่องเล่าตำนานผีหลอก
เหรอคะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาแนะนำสมาชิกของแก๊งบ้านนอกกันก่อนนะคะ ว่ามีใครบ้างเริ่มจากคนแรกใครคะ
สวัสดีค่ะน้องยายใหม่ค่ะ
Okay.
สวัสดีครับ มาสันครับ สวัสดีครับก้าครับ
Okay.
สวัสดีครับตันครับ สวัสดีครับฟัดครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อะไร
สวัสดีครับ
จำชื่อตัวเองไม่ได้แน่
สวัสดีครับกาย
โอ้
โอ้
ใส่เรียบร้อยอ่าวันนี้เราจะมาเล่าอะไรกัน
ย
ตำนานผี
นะคะ ตำนานผีกันนะคะ วันนี้ ทุกคนจะเล่าเรื่องผีคนละหนึ่งเรื่อง แล้วเรามาดูกันนะคะว่า
เอ๊ะ
เรื่องผีของใคร น่ากลัวสยองที่สุดเอาเริ่มจากใครก่อนคนแรก
มีอยู่วันหนึ่งที่ก้าวไปเข้าห้องน้ำกับวัด เจอผี จกตูด
มันน่ากลัวตรงไหนวะเนี่ย
มัน
มันหนายิ้มเฉยๆดอก
ไม่มีเรื่องเราอ่ะไม่มีเรื่องเรา
ได้เอา
เอาใครคนต่อไป
มาซัน
อ่าเร็วๆอ่า
มีวันหนึ่ง มีกระเทย ชื่อว่าตั้น เดินไปเดินมา ไปเข้าห้องน้ำ อีกแล้วอีกแล้วย้อนไปอีกแล้วย้อนไปอีกแล้ว มีผี จกดัก
มันก็อันเดียวกันแล้ววะ
เออ เออ
แล้วจก หูดัง มาขอบ้าง
จกขี้มากิน สรุปว่าคนนั้นเป็นกะหังกินขี้ อ้าว
มีอยู่วันหนึ่ง เด็กชายมาซัน ไป เที่ยวตอนกลางคืน ปรากฏว่า เจอผีผูกคอตาย อยู่ใต้ต้นขนุน ผีขนุน
แค่นี้นะ โอ้
ผีขนุน
กินดอก
แล้วผีขนุน
กินดอก
ก็ สอนท้าย จูบมาสั้น และสวนดาก
สรุปก็คือเป็นผีขนุนนั่นเอง
หน้ากูตัวเดียวตลก
เออ
ต่อไปพี่เฟ
เออจริงๆว่ะมันไม่ใช่เรื่องสยดสยองเลยนะมันเรื่องตลกนะนี่
ส ต่อไปพี่เฟส
เราเรา เราเปลี่ยนเรื่องทันไหมนี่ กลายเป็นเรื่องตลกนะนี่ เออให้ละ
เนี่ยเดี๋ยวจะพามา
ให้ให้เล่าเรื่องผีน่ากลัวนะคะ แต่สรุปว่ามัน
เป็นเรื่องตลก
เป็นโลก
เอ
ตลก
อ เป็นเรื่องตลกไม่น่ากลัวเลย โอ้สำหรับคลิปนี้ไปละค่ะ เพราะว่ามึนมีแต่มุกแป๊กๆทั้งนั้นเลยไม่ขำเลย น้องยายไหมปิดคลิปให้หน่อยค่ะ น้องยายไหมไม่ได้เล่ากับเขาเร็วๆเร็ว
คลิปนี้เอาหมื่น
อ่ะพี่มาตันปิดคลิปให้หน่อยเร็วๆเร็ว
ปิดเลย
อ่ะเร็ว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 
เร็วมา
ลืมละ
อ่ะเร็วเร็ว
น้องเยไหม
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วอย่าแล้วอย่าลืมกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะครับ
เยอะๆนะ ขอเยอะๆนะ
Okay.
ขอห้าแสนเลยครับ
คะ โอ้ แกงบ้านนอกเราขอ ไลค์เยอะๆนะคะ
ห้าหมื่น
ขอไลค์เยอะๆหน่อย
ขอกระทืบไลค์ด้วยครับ
ไปละค่ะ บ๊ายบาย
บาย
บาย